จากนักแสดงตลกแห่งเมืองพิษณุโลก ผู้ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปิน ทางเดินชีวิตผ่านมามากมาย จนได้รับเกียรติยศให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงในปีพ.ศ. 2566 และรางวัลเกียรติยศมากมาย ซึ่งเป็นผลจากการรักและเรียนรู้มาตั้งแต่เยาว์วัย คือศิลปะพื้นบ้านเพลงฉ่อย ที่มีป้านกหวีดพี่สาวแม่เป็นผู้ถ่ายทอดให้มา บุคลิกส่วนตัวนายโย่งเป็นคนอารมณ์ดี สนุกสนานเฮฮามาตั้งแต่เด็กนายโย่งมีชื่อจริงว่านายพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนา เกิดปีพ.ศ. 2501 ที่บ้านบึงพร้าว วังทอง จังหวัดพิษณุโลก มีอาชีพทำไร่ทำนา พ่อเสียชีวิตมาตั้งแต่เด็กอยู่กับแม่2คน จบการศึกษาชั้นประถมปีที่ 7 ได้เรียนรู้และเล่นเพลงฉ่อยมาหลายปี จนความนิยมน้อยลง จึงได้ไปฝึกเล่นลิเกกับครูหอม นายหอมหวนเทียมศรีที่บ้านปอซับไพวัน เล่นอยู่กับหลายคณะ อยู่กับเฉลิมชัยหรือชาบ้างอื่นๆบ้าง เป็นการผสมคณะกัน ต่อมาได้ไปอยู่กับคณะศักดิ์นรินทร์ดาวร้ายเป็นตัวโจ๊ก สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชม ใช้ชื่อว่าตลกก้านยาว พอมีผู้ชมรู้จักอยู่บ้าง ใฝ่ฝันอยากเป็นนักแสดงตลก ในระหว่างปีพ.ศ. 2529 ในสมัยนั้น เป็นยุคเฟื่องฟูของนักแสดงตลกในเมืองหลวง มีร้านอาหารใหญ่น้อยในกรุงเทพมากมาย เรียกลูกค้าด้วยคณะตลกดังๆ การแสดงตลกทางทีวีก็ได้รับความนิยมมากเช่นกัน ในปีนั้นเองนายโย่งตลกก้านยาวตัดสินใจเดินทางเข้ากรุงเทพตามล่าฝันของตัวเอง สมัครอยู่หลายคณะแต่ไม่มีใครรับ เนื่องจากคณะดังๆเต็มกันไปหมด กระทั่งได้มีโอกาสจากคณะน่ารักอยู่ช่วงหนึ่ง ต่อมาได้เล่นเป็นน้องเล็กในคณะเด่นดอกประดู่และตั้งชื่อให้ใหม่ว่าโย่ง เพราะว่าชื่อไปพ้องกับยาวอยุธยา ในปี 2538 นายโย่งแยกตัวออกมาเพราะอยากเล่นในแนวทางของตัวเอง ใช้ทักษะความรู้ชั้นเชิงทางภาษาไทยให้กับผู้ชมชื่นชอบมากกว่าตลกเช่นคณะอื่น เป็นคณะโย่งพิษณุโลก แต่ยังไม่เป็นที่สนใจมากนัก กระทั่งได้มีโอกาสเข้าเล่นแทนโน้ตเชิญยิ้ม ที่วิลล่าคาเฟ่ ดาราคาเฟ่ ย่านพระราม 9 ซึ่งเป็นสถานที่ใหญ่ๆ จึงทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และได้ขอโน้ตใช้ชื่อเชิญยิ้มกลายเป็นโย่งเชิญยิ้มตั้งแต่นั้นมา จนมีโอกาสได้จัดทอล์กโชว์เดี่ยวมีงานเข้ามามากมาย ได้เอาน้ำนงน้ำพวงมาร่วมสร้างความสุขสนาน รับงานแสดงทั่วไป และออกรายการโทรทัศน์หลายรายการมีงานแสดงภาพยนตร์เข้ามา เมื่อมีชื่อเสียงมากขึ้นก็เริ่มแต่งเพลงฉ่อย เพิ่มเติมสีสันมุกตลกจนเข้าตาบริษัท Workpoint Entertainment มหาชน ให้แสดงหน้าม่านจนได้เล่นเป็นจำอวดหน้าม่าน ในรายการคุณพระช่วยออกอากาศครั้งแรกในปี 2552 เกิดกระแสความนิยมเป็นอย่างมากทุกเพศทุกวัย ตั้งที่หลายคนคิดว่าเพลงฉ่อยคงจะหายไปตามกาลเวลาเหมือนการแสดงพื้นบ้านอีกหลายอย่าง นายโย่งหรือนายพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนาเป็นศิลปินที่ครองใจผู้คนทุกระดับชั้น มีอัธยาศัยดีสุภาพอ่อนน้อม มีศิลปะการแสดงเป็นที่น่าประทับใจ ด้วยการแสดงที่นำศิลปะพื้นบ้านเพลงฉ่อย มานำเสนอได้อย่างร่วมสมัยสร้างสรรค์สวยงาม ทำให้ในปี 2562 มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้มอบรางวัลปริญญาดุษฎีกิตติมศักดิ์สาขาภาษาไทยให้ นอกจากนั้นผลงานการแสดงได้รับการยอมรับจากมหาชน มีรางวัลผลงานการแสดงอีกมากมาย และที่สุดของความภาคภูมิใจก็คือ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง การแสดงพื้นบ้านเพลงฉ่อย พุทธศักราช 2566